ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ผมรายการ Kuroki ครั้งนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยจะมาอยู่ในเกม Resident Evil ครับผม ก็เป็นเกมใหม่ในมือถือครับผม ก็หลังจากที่เราได้สำรวจ อะไรนะห้องของเราไปแล้วเราตื่นขึ้นมาในห้องห้องนึงแล้วก็ ลักษณะความหลอนมันเหมือนกันทุกประการเลยครับผมแต่เราจำอะไรไม่ได้แหละเราปวดหัวแล้วก็ตอนนี้ได้ชุดใหม่มาแล้วว่าไปเหมือนอีธานวินเทอร์เลย แล้วก็เราก็ต้อง ไปทางตามทางเดินนั่นแหละ แล้วก็เราสำรวจห้องเก่ามาแล้วขอโทษที่ไม่ได้บันทึกมาให้ดูอุ้ย เห็นเลือดด้วย แสดงว่านี่น่าจะเป็นเอ่อ ใครมากัดอะไรสักอย่างนั่นแหละ อุ้ย เดี๋ยวลองดูทางซ้ายก่อน อุ้ย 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 กุญแจ หนีดีกว่า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นั่นชาศพปลา เฮ้ย กินอะไรวะเนี่ยโหใหม่นะ อันนี้คือจะต้องหนีแทนแล้ว ใช้กุญแจแล้วจ้า หนีแล้ว มา นี่ ย้ายของ โอ้ อะไรวะเนี่ย อ๋อ มาถึงนี่แหละ อืม รู้สึกว่านี่น่าจะต้องแก้ไขแล้ว หืม อะไรเข้ามาใกล้เออ เดี๋ยวดูก่อน ดูถ้ามันน่าจะจากข้างนอก คงงั้นน่ะ
ควรออกกำลังกายอย่างน้อยร้อยห้าสิบ ไว้ให้พร้อมต้องเตรียม
ไม่รู้ว่าใครเคยเล่นเวอร์ชั่นต้นฉบับมาก่อนหรือเปล่านะ แต่ผมนี่ผมได้เล่นได้เล่นครั้งแรกเลยอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้เป็นบันทึกของเราครับผม อืม เดี๋ยวผมก็เอาไปแปลอีกทีแล้วกันครับผม อ่ะ แล้วเราก็ต้องเริ่มจากอะไรที่มัน อ๋อ ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อน อุ๊ หนังสือพิมพ์ อ๋อ อันนี้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การเนี่ยนะ ฆาตกรรมกินคนนะนะ โอ้ ถ้า อาร์ พี ดี ก็หน่วยเดียวกับ ลีออน เลย แถม setting อยู่ที่เมืองแรคคูนซิตี้ด้วย เดี๋ยวลองไปตามทางนี้ดีกว่า อู้ ตอนนี้ยังกดรหัสไม่ได้ อุ้ย นั่นไง เดี๋ยว เราไป ไปเชื่อมก่อน เฮ้ย
หมอเริ่มมีผมขาวไง
มาแปะ yes ใส่แล้ว หมุนหมุน ดูถ้ารู้สึกว่าเราจะต้องหมุนหมุนนะ นี่ได้แล้ว ไฟกลับมาทำงานแล้วต้องทำยังไง อืม เดี๋ยวดู รหัสด้วยดีไหมว่า อืม เดี๋ยวดูตามทาง รู้สึกว่าจะต้องไปประตูนี้ก่อน อ๋อ แปดห้าสองศูนย์ ดู เห็นแล้ว เห็นแล้ว แปดห้า สองศูนย์ enter จะได้ได้อะไรมานะครับเนี่ย หาทางออกฉุกเฉิน โอเค ได้เวลาออกไปแล้ว ต้องไปเจอตำรวจแล้วสิ โอเค ออกมาแล้ว โอ้ ข้างนอกก็เกิดโกลาหลวุ่นวายครั้งใหญ่เลย โอ้โห เดินไปข้างหน้า ตุ๊บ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  แต่ก็รู้สึกว่าแอบหลอนๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นานไง โอ้ย ซอมบี้ ขนลุก นี่มันไม่ปกติแล้ว เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้ อุ้ย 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 ใครยิงมา เดี๋ยวอย่ายิง ลบ โอเค โดน เฮ้ย แคลร์ เป็นไงมั่ง กูโอเคว่ะ แต่แต่ไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าโอเคหรือเปล่า แต่ก็ขอบใจ ไม่ต้องห่วง ฉันแคร์สนามแดง อุ้ย แคร์เรดฟิลด์ รีบออกไปจากที่นี่ดิ แล้วนายอ่ะ เฮ้ย พอมันมาแล้ว หนีไป นะ อันนี้รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นมีเป็น turn-based หรือเปล่า ไม่รู้แหละ จะต้องต้องยิงซอมบี้หมาอีกด้วย นึกถึงไงนะ นึกถึงเวอร์ชันภาคศูนย์เลย หรือว่าภาคหนึ่งไม่รู้อะแต่ภาคหนึ่งน่าจะมีอะ โอ้เมื่อกี้เป็นปืน minigun นั่นแหละ ปืน Gatling ขอบคุณที่มาช่วยผมนะ แต่นี่มันเกิดอะไรขึ้น เราต้องไปไหนต่อดีอะ ไม่รู้ว่าต้องไปไหน แต่สถานีตำรวจน่าจะปลอดภัยกว่านี้นะ บางทีน่าจะต้องมีประกาศเตือนเกี่ยวกับเกี่ยวกับที่พักพิงที่นู่นก็ได้ ว่าไปพี่ชายของฉันอยู่เป็น เจ้าหน้าที่ตำรวจที่นี่ ฉันอยากจะ รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ก็คริสเรดฟิลด์แหละ ฉันฉันรู้ แต่ฉันต้องการจะหาเขาด้วย ฉัน มาจากที่นี่เพื่อมาหาพ่อพ่อแม่เรา แต่ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาไปอยู่ไหน แต่ถ้าถ้าที่ แกพูดอะมันถูกที่ว่าสถานีตำรวจเป็นที่ปลอดภัย ฉันอยากจะ เฮ้ยจริง เราก็ไปที่นั่นกันดี โอเค ไปกันแล้ว นั่น หนึ่งสาม อุ้ย เอด้า จี จีไวรัสเลย มันคุยกับไอ้เวสเกอร์แน่นอนเลย โอ้ ขอให้โชคดี นั่น สถานีตำรวจก็โดนอีก โอเค ไปทาง มีทางเข้าอื่นไหม มีอยู่แน่ ตามมาดิ โอเค มันตรงนี้ดิ มันไม่ล็อก เราสามารถเข้าไปข้างในได้ วืบ เข้ามาแล้ว เฮ้ย ประตูนี่ปลอดภัยจังเลย โอเค แล้วก็ต้องเข้าไปอีก เอ๊ะ เข้ามาแล้ว นั่น อาร์ พี ดี Lobby นี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทุกอย่างเงียบหมดเลย โอ้โห ถ้าไม่ยอม ต้องไป ดูล็อบบี้แล้วก็หาของบางอย่างที่นี่ ฉันจะเช็คคอมตรงนี้แหละ แล้วก็ ลองหาทางในทุกอย่างแหละ อุ้ย ตรงนี้ อาร์ พี ดี กด กดค้นหา อุ้ย เหมือน Five Nights at Freddy's อ่ะ ไม่นะ มีคนอยู่นี่ จะไปตรงนี้แหละ อยู่นี่แหละ เดี๋ยวจะกลับมานะ เดี๋ยวก่อน เจอวิทยุด้วยวะ ถ้าจะติดต่อเราได้ก็ต้องหาทางเกิดขึ้นแหละ อาร์ พี ดี Radio มา อันนี้ออกแนว Five Nights at Freddy's หน่อย จะไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่สถานีตำรวจนะ อ๋อ อันนี้เราได้เล่นเป็นแคลร์นะฮะ เดี๋ยวดูก่อน ดูไม่ได้ ประตูล็อกข้างนอกอีก เดี๋ยวลองตรงไปดูก่อน โอ้ย อุ้ย นี่ เกือบตายด้วย นี่ปืน กระสุน ขอรีโหลดก่อน มา อุ้ย มีทางเข้า เอาทางนี้แหละ เอายังก่อนดีกว่า เปิดประตู โอ้ นี่มันอะไรวะนี่ กระสุนปืน เปิดไฟแล้ว โอ้ หน้าบังลัง โอ้แสดงว่านโยบายต้องพักให้อยู่ที่นี่ โอเค เดี๋ยวต้องหา เดี๋ยวที่ปลอดภัยอีกมาก อ่า เหมือนเล่นเหมือนอิงจากเกมต้นฉบับเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวต้องไปดูข้างนอกก่อน นั่น ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ก็ต้อง หนังสือพิมพ์ โอเค โอ้ไม่น่าเลย ตายอย่างวันนี้ นี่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 โอ้ ยิงรัวเลย เมื่อกี้ตั้งตัวไม่ทันอุ้ย สมุด ต้องหนีก่อน Find the last password หรือหรือถ้าภารกิจนี้อาจจะยากหน่อยละ ไม่ได้ <laughs>
ประเทศไทย
น่า เจออะไรด้วย สเปรย์ เราสามารถใช้ได้ นี่แหละนะ ความจริงน่าจะมีเวอร์ชั่น เล่นแบบ hardcore หน่อย ดี เค เอ็ม งั้นเหรอ มาเปิด แฉลง <laughs> โอเค แล้วก็รู้สึกว่าต้องไปทางไหนต่ออีกใช่ไหม เดี๋ยวนำทางไป โอเค ตอนนี้แบตก็เริ่มจะไม่สู้ดีแล้ว โอ้โอ้โอ้ มา แงะ มา อุ้ย โอ้ กินทุกช่องทางเลย นั่น อุ้ย จะแย่แล้ว นี่ โดนยิง มาอยู่หลังแล้วฉันเร็ว โอเค เฮ้ยมาวิน บานามันอันตรายเกินไปแล้วถอยไปเร็ว นี่ใช้เวลาถอยมาช่วยกันก่อน นะ มา มาเฮ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ มันมืดเกิน เล็งไม่ได้ เกาะกันกลุ่มกันไว้สถานการณ์แสงไฟด่วนโอเคที่น่าจะช่วยได้แหละ โอเค เอาแปะต้องกดต้องให้มาวินมาอยู่ตรงกลาง แล้วก็ดูถ้าจะต้อง มา โอเคอันติของแคลร์ใช้ได้เสมอ ดูถ้าเราจะต้อง ต้องจัดการตรงนี้เองและขอบคุณฉันมาวินบานาร์ด ถ้าสถานการณ์จะเลวร้ายลงทุกวันแล้วไม่มีปัญหาฉันแคร์เรดฟิลด์ ที่นี่ทุกคนเป็นอะไรกันไปหมดอ่ะนี่ถ้าไม่ใช่ที่พักกันแล้วถ้าจะไม่โชคดีแล้วอ่ะ ก็เป็น ผู้เหลือรอดที่อยู่ที่นี่แหละ บางทีมีแต่พวกติดเชื้อทั้งนั้นเลย รีบไปหาที่ที่ปลอดภัยกันดีกว่า โอเคออกมากันแล้ว มา โอเค ฉันบอกว่าจะปลอดภัย เฮ้ยอย่าขวัญอ่อนไปเลยนะฉันมาอยู่ตรงนี้แหละ ฉันมาวิน เป็นผู้ช่วยคนใหม่อ่ะเคส ฉันทำงานที่แรคคูนซิตี้ฮอลล์ ในประกาศฉุกเฉินนี่แหละ แต่รู้สึกว่าถ้ามันไม่ปลอดภัยอ่ะ อุ๊ย โน้ตบุ๊ก officer notebook นั่นแหละ ของเอลเลียต ใส่ต้องลอกเข้าล้อมไปด้วยพวกนี้เหรอ มันจะปลอดภัยไหมอ่ะไม่ต้องห่วง ในส่วนของโน้ตบุ๊กอ่ะ โอเคทีนี้คือแปลไม่ออกนะฮะ จะต้องไปที่ museum เหรอเนี่ย ฉันจำได้ว่าที่สถานีตำรวจนี่แหละรีบไปค้นหามันเคส อยู่นี่แล้วรอเดี๋ยว ฉันจะ เช็คที่ชั้นสามแคลร์ชั้นสองและ อยู่ตรงนี้ไปก่อน อันนี้เราจะต้องดูข้างหลังนะเนี่ย โอเคเปิดออกมา วืบ โอเค โอเคเดี๋ยวถ้าได้เล่นเล่นเป็นตัวเองแล้ว อุ๊ย เจอของสำคัญ บันทึกพิเศษ โอ้โอ้ ดูตรงนี้ก่อนเออตรงนี้ยังไม่ได้ ไปตรงนี้แหละ มา โอ้ยตรงนี้โคตรมืดเลย กระสุนปืน ได้ของดีด้วยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ย ถ้าไม่อยากตายแล้วก็ระวังตัวให้ดี แค่ฟังสิ่งที่จะพูด เออเป็นใครกันเนี่ย โอ้เอได้แหละ สิบห้าไมล์
ชอบรอยยิ้มค่ะ
ถ้ายังไม่อยากตายสูตรบาปก็แค่ฟัง หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับแกแล้ว โอ้ยยังจะเชื่ออีก
เราไปด้วยได้
ไปก่อนละ นี่มันอะไรวะเนี่ย
ไม่เป็นไร
โอ้ยก๊อกสิบเก้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค คงตายแล้วแหละ อุ้ย นั่น ชิบหายแล้ว
ใช่ค่ะอ้วนมีแฟนคลับเขามีชื่อด้อมด้วยนะคะจ๋า
นี่ นี่ โอเค เกือบตาย
เป็นคนที่ชอบกินคาร์โบไฮเดรต
แต่ยังไม่ตายเลยหากล่ะ <laughs> เปิดตู้ก่อน
ตั้งชื่อด้อมว่า
เออ ยังก่อนแล้วกัน ต้องหารหัสของของตู้ล็อกนี้ให้ได้ โอ้ ใครมาเคาะกระจกวะเนี่ย หรือถ้าจะไม่ปลอดภัยกันแล้ว อุ้ย เฮ็ดขี้วิ่งมา นี่ นี่ โอเค ผมว่าผมว่ากระสุนหมดแน่นอนเลย เก็บก่อน ชาร์จก่อน โอเคไม่ได้ หรือทางนี้แหละ เอฟ โอเค ดูถ้าเราจะเข้ามาข้างในแล้วนะ แล้วก็เพราะดูถ้ามีเจอแต่บันทึกนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นบันทึกเหมือนกัน
ไม่ ไม่ขอเข้าใจเลย
โอเค เดี๋ยวต้องไปดูต่อ อืม อืมอืม
เอ้า เข้าสวนสัตว์ได้เลย
อุ๊ย โอเค นี่ นี่ ยิงอัดหน้าเลย
แอบนิดหน่อยแต่ไม่ใช่ตอนดึกจริงๆแล้วเหมือนเราทอด
โอเค แล้วหาบันทึกต่อ
แต่ว่าไม่ได้กินตอนดึกแต่เราค่อยๆกินแบบแต่ว่าวันนั้นอะที่อุ้มไปให้อาหารปลาอุ้มยังกินขนมปัง
โอเค ยังทำอะไรไม่ได้ ก็คงต้อง
แต่เด็ก
มา ต้องมาต่อตรงนี้แหละ ไม่อยู่
หาเราว่า
โอเค ต้องกลับไปอีกทาง เดี๋ยวหาไปเรื่อยก่อน
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ย
เราที่ได้
เราซื้อมาแล้วแม่บอกว่าไม่
ก็ เหลือตัวเล็กๆ
แล้วอยาก
ดูท่าคงจะต้อง
จองไว้
หา อ่าไอ้สองชิ้นนี้แล้วเอ้ย มาได้ไงวะเนี่ย นี่
เดี๋ยวเราไปก่อน
นี่ ยิงให้ไปหมดเลยเลย อ่ะ ชาร์จก่อน
เราค่อยๆกิน เพราะว่าแม่จะได้ไม่รู้ว่าเรากินไปแล้ว
เดี๋ยวเราก็ต้องเดินตรงไป
เรากำลังคุมอาหารเราก็ไม่ได้กินขนม
มา ลองดูตรงนี้แหละ คิดออกเลยว่าต้องอยู่ภายในห้องนี้อะ
ก็แสดงบ้าง
สวัสดีค่ะ
ก็นางเอกบ้าง
อ้าว อ้าว ตรงนี้ผ่านไม่ได้เหรอ บันทึกก็เปิดดูแล้ว
คือด้วยความที่
อ้าว
อุ้มสวยเขาสวยมันเลยยากมาก
ใช่
ดูถ้าจะต้อง
ชื่อแหละ
ผ่านประตูนี้ไป
เราไม่ได้ใช่คนไทยหรอ
หืม
โดยรถใช้
ดูก่อน อี เอส ซี เหรอ
อยากให้เช็คขาก่อน
E
โดยรถ
C S C เปิด โอเค
ฟาร์มมากฟาร์มเคยโดนเจ้าที่ไล่
ต้องไปต่อกันอีกทาง
พูดแล้วขนลุก
หรือต้องพูดเฉย
มีวัน
เปิดประตูออกมา
เขาไปพักโรงแรมแห่งหนึ่งภาคอีสานแล้วเขากำลังแบบเออายกลับไป ไฟก็ดับ
คือมันไม่มีใครจะไปหาแอปจริงๆนะ
แล้วพอแบบพนักงานขึ้นมาเช็ค
เดี๋ยวดูก่อน
ว่าไอ้ตรงสวิตช์ไฟอ่ะระเบิด
อืม
หืม
อ๋อว่ะ
โอเค
อยู่ก็แบบพัง
เชื่อม
ที่มันไม่เคยเกิดมาก่อนโรงแรมเปิดมาเป็นสิบสิบปีอ่ะ
ขำอะไรเนี่ย คนนี้ขำอะไรเนี่ย
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกอุ้มเขาเลยต้องย้ายห้องอยู่ที่อื่นพออุ้มย้ายปุ๊บมันก็แบบทุกอย่างก็เลยดีขึ้น
ดวง ดวงอยู่เจอเขาไม่เป็น
ไม่ปกติคือจะสะดุดนั่งสะดุด
ไม่ไม่ถึง
โอเคได้แล้ว
เหตุการณ์ตอนนั้นคือเออเราก็
ไม่รู้ว่ามันยากขนาดไหนนะ อันนี้มีแต่บันทึกเนี่ย
ทำของ
เกือบโดนแล้วเหรอ อุ้ย เราอาจจะพูด
เปิดตู้นี้พร้อมการ์ด
เราเรา นั้นอ่ะ
เป็นกัน
เรื่องไฟมันกระพริบกระพริบ
ไอ้กล่องนี้มันจะมีอะไร อุ้ย
บอกแล้วทีนี้
เหรียญยูนิคอร์นเหรอเนี่ย
พอมันกระพริบ ก็แบบรู้ว่าเราก็บอกว่าขอไลฟ์ก่อนนะคะ
โอเค เจอเหรียญแล้ว
ไม่ต้อง
เงียบสงบแล้ว
ต้องไปเจอที่ชั้นสองอีก
ก็ไม่
โอเค เดี๋ยว
พอหลังจากที่ไฟ
ยังไม่ต้อง
ก็ไลฟ์ต่อแล้ว
ไปหากุญแจแล้วอุ้ย
แบบ
โดนอะไรวะเนี่ย
ตอนนี้ส่วนใหญ่มีแฟนแล้วนะ แต่แค่
โอเค นี่นี่ แคฟ อยู่กับอยู่กับเรา นี่นี่นี่ นี่
ตกใจแบบว่าถ้ากลับมาเจอนางอย่างเงี้ย มันจะเริ่มตกใจนะ
โอเค อุ้ยน้องหมา อุ้ยลิกเกอร์ นี่ อันติใช้ได้เสมอ และตลอดไป ปลอดภัยกันทั้งคู่เลยเอ้ย มีได้สิงโตอีก
เขาก็โทรมาหา
อ่ะ แล้วก็ วางยูนิคอร์น
อะไรกันหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นรูปปั้นคนนั่งแล้วก็สิงโต ประตูลับ
ชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้ว
ถามว่าจะมีทางปลอดภัยอีกอีกเหรอเนี่ย
ลืมตลอดเลย
เดี๋ยวรู้สึกว่าคงต้องไปต่ออีกแหละ
มันชื่ออะไร
ตอนเช้าตุลาคมวันที่หนึ่ง
อ่ะ
เป็นเป็นวันที่เตรียมในในการออกจากเมือง โอ้ต้องเดี๋ยวในภาคสามก็คงต้องรอนิวเคลียร์ลงอีก เว้ยผมเผลอ spoil โคตรดี มันเหมือนกับฝันร้ายเลยนั่นแหละ
อยู่ในกองถ่ายเนี่ยค่ะคือบางทีเขาก็แบบ
ใช้เวลาอยู่
คาดคาดว่า พ่อแม่มันน่าจะรอดชีวิตแล้วแหละ
เรียกแบบอุ้มอุ้มปกติไม่ตื่น
โอ้หาทางออกจากเมืองมาหลายครั้งแล้ว
ตอนเด็ก
สวัสดีค่ะ
โอเคไม่รู้ต้องไปต่ออีกนานแค่ไหนอุ้ย ไปยังป่าเลยเหรอ
คือช่วงนั้นเราทำงาน
อ่า
ถ่ายหนังผีแล้วแบบมันแบบ
เดี๋ยวก็คง
สี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย
ไม่ไม่รู้ว่าจะเจออะไรอย่างนี้ก่อนไหม
ด้วยอะไรด้วย
โคตรบิวอ่ะได้ยินเสียงไหม นั่น ผีหมาไม่เคสวิ่งแล้ว
เขาแบบมาเรียก
น่า
เรา
เฮ้ยเคยหาดรีบไปเร็ว โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตัดจบได้เมื่อไหร่อู้ นี่ อืมห้องห้องเฮาแต่ชันนี่นั่นแหละเคสไปเลยไหมโอเค ใช่แบบว่าประตูนี้จะเปิดแหละ กลัวคฤหาสน์นี้มันจะหลอนเกิน เฮ้ยคฤหาสน์สเปนเซอร์
แปลว่าอะไร
เดี๋ยวเราค่อยตัดจบเลยแล้วกัน โอเคยังยังไม่เดี๋ยวรอ โอ้นั่นเก่าน่าดูเลยนะเนี่ย
อ๋ออะไร
ดูปลอดภัยก็เหอะ
อ๋อชื่อเขา อะไร
เรารู้สึกว่าจะต้องไปต่ออีกนะเนี่ย
สวยมาก
โอ้ยังก่อน หาล็อก
สวยมากเลย
โอ้และคูณไทม์
สวยอยู่
สี่เจ็ดห้า ห้าห้านั่นเหรอ
ไปก่อน
เฮ้ย
ไป
เดี๋ยวก่อน B S U งั้นเหรอ อุ้ย มาแงะ ขี้ กุญแจ มาไปดูกล้องวงจรปิด
อุ้มชิดมุมค่ะ
ดูถ้าจะเป็นคฤหาสน์ที่น่ากลัวเลยนะเนี่ย โอเคไปทางข้างหลังดูบ้างล่ะ
อะไรก็เลยจะแบบ
โอ้โหเหมือนโรงนาเลย
โอสี่
ต้องเปิดกล่องเลยนี้อีก โอเคเปิดแล้ว หวังว่ามันจะไม่มีอะไรโผล่ออกมา อ๋อเป็นแบบเหมือนตัวปั่นไฟเลยอ่ะเดี๋ยวก็ต้อง
เข้าสังคมได้เข้าสังคม
อุ้ย
โอสี่ก็มีจากเกมเนี่ย
บ้าง แต่ว่าเวลาเขาจะเจอใคร
โอเค เรียบร้อย
อะไรทักทายยังไงอายุเท่าไหร่
โอเคเหมือนเป็นการเปิดไฟนั่นแหละ โอ้โหมีการเตือนนะให้ระวังนั่นแหละ โอเคสำรวจคืออาจทำได้แล้ว
ว่าโดนมีอะไรมา
โอ้ ดูถ้าเป็นถ้าจะต้องแบ่ง mission หนึ่ง แล้วก็ดูถ้าจะเป็นเหมือน เออช่างมัน แล้ว
ที่แล้ว
Inspected Lumber Mill เดี๋ยวต้องไปดูตรงนี้แหละ อ้าวไม่มีกุญแจ
ว่าพรุ่งนี้เราเจอกับใครแล้วเขาแบบว่ามาคุยเรื่องอะไร
โอเค ต้องมีไปรับกุญแจอยู่แล้ว ฟื้นฟูคฤหาสน์ เอากลายเป็นเกมอัปเกรดสถานซะงั้น เราจะได้ feel ความหลอนเลย อุ้ย กลับมาแล้ว อุ้ย ฮอ ได้ยินเสียงไหม ฮอบินไปแล้วอ่ะ หวังว่าคนจะไม่ไปชนนะ
อย่า เอ้ย ใช่เหรอ
เรียบร้อย
โอ้ย
แล้วก็คงไปต่อใน อี พี สองอ่ะ ก็ตัดจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะผม แล้วก็ เป็นไงกันบ้างฮะสำหรับเกมใหม่นี้ครับผม หวังว่าเพื่อนจะชอบการกลับมาเล่นเกมครั้งใหม่ของผมนะฮะ ก็เช่นเคยฮะ ถ้ารักกันชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะฮะ
เอ้ยบอกว่า
แล้วถ้าหากคำพูดคำจาไม่สุภาพหรือผิดพลาดประการใดตัวผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ